เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ SAT นะคะ Math ชุดที่ 3 แล้วนะคะ เป็น practice test ที่ 3 จากเว็บ Khan Academy เนาะที่เขา collab กับ collab อีก <laughs> ที่เขานะคะร่วมมือกับ College Board นะคะให้มา practice แบบเต็มชุดเลยเป็น full text นะคะ แบบ official มาให้เราฝึกทำกัน เพราะฉะนั้น part math นะคะก็จะมีแบบที่ no calculator เนาะก็คือห้ามใช้เครื่องคิดเลขกับแบบที่เป็น calculator นะคะ แน่นอนว่าเริ่ม intro มาแบบนี้ เราก็ต้องมาเริ่มที่ part no cal ก่อนเนาะเพราะว่าเป็น section ที่ 3 นะคะก็คือ section ที่ 1 2 เนี่ยจะเป็นของอังกฤษนะคะ ส่วน section ที่ 3 ที่เขาจะให้เราทำเนี่ยก็คือ math no cal นั่นเอง อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เป็น ถ้าทุกคนดูนะคะ เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นหน้าที่จะบอกเราก่อนเนาะ math โอเค math no cal นะคะ ชัดเจนเนาะ ห้ามใช้เครื่องคิดเลขอย่าหยิบขึ้นมานะคะทุกคน ไม่ได้เนาะ 25 minute 25 minutes 25 นาทีนะคะ 20 questions 20 คำถามด้วยกัน ไม่ยากเลยนะคะ ก็ตรงนี้นี่ก็ดูคร่าวๆพอเนาะ เวลาทำจริงก็อาจจะข้ามๆไปเลยก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเราทำแบบฝึกหัดมาอย่างโชกโชนเนี่ย แน่นอนว่าเราต้องคุ้นชินกับหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาจะบอกอะไรเราเนาะ ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยแหละ แล้วเขาก็จะให้สูตรเรานะคะมาเหมือนเดิมเลยเนาะ เหมือนเดิมกับทุกชุดที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีพวกสูตร area นะคะ circumference ก็คือเส้นรอบวงอะไรอย่างนี้ มีสูตรพิทาโกรัสเนาะ สูตรนี้นะคะ มีสูตรของมี 30 กับ 60 45 45 ก็จะเป็นพวกแบบ sin cos tan อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีสูตรปริมาตรนะคะ มีบอกมาว่ามุมของวงกลมเท่าไหร่ radius นะคะ radius ก็คือ r ทุกคนคุ้นชินกับ r ไหมเอ่ย ก็คือรัศมีนั่นเอง แล้วก็เขาบอกว่า angles นะคะ ก็คือมุมของ triangle ก็คือ tri ก็คือ 3 เนาะ มุมของสามเหลี่ยมเป็น 180 องศา โอเค หลังจากนั้นนะคะก็เหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบอกว่าต้องฝนยังไงนะคะ แน่นอนเหมือนที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือฝนให้เต็มวงใช้ดินสอ 2B นะคะ ฝนให้เต็มวงแล้วก็ถ้าไม่ต้องการคำตอบไหนเนี่ยก็ลบให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังเนาะเครื่องมันจะได้ไม่งงนะคะเป็นไงบ้างคะทุกคนพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง มาเจอข้อแรกกันดีกว่านะคะ ข้อนี้มาถึงเนี่ยโจทย์ก็ค่อนข้างยาวเลยแต่ว่าแหมจะไปเกินความสามารถอะไรนะคะ มาดูกันค่ะข้อนี้เขาบอกว่า a painter นะคะ a painter will paint n walls with the same size and shape in a building using a specific brand of paint. The painter's fee can be calculated by the expression NKAH, where N is the number of walls, K is a constant with units of dollars per square foot. A is the length of each wall in feet, and H is the height of each wall in feet. If the customer asks the painter to use a more expensive brand of paint, which of the factor in the expression would change? โอเค ข้อนี้เนี่ยเขาเท่าที่สังเกตได้เขาไม่ต้องการให้เราคำนวณเนาะเขาแค่จะดูความเข้าใจของเราเฉยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า โอเค a painter paint n walls นะคะ ก็คือต้องการ paint ผนังเนาะ n ด้านไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ with the same size and shape ก็คือทุกทุกอันมีขนาดเท่ากันค่ะ ทุกทุกด้าน มีขนาดเท่ากัน แล้วก็เขาบอกว่า the painter fee ก็คือค่าทาสีนะคะ can be calculated by the expression NKAH ค่าทาสีเนี่ยสามารถคำนวณได้จากอันนี้นะคะ ก็คือ NKAH นั่นเอง โดยที่ n คือ number of wall เนาะเหมือนเดิม number of walls แล้วก็ K is a constant with units of dollars per square foot ก็คือเป็น constant ก็คือค่าคงที่เนาะ Constant with units of dollar per square foot ก็คือ ที่จริงแล้วมันคือเลขอะไรสักอย่าง เช่น 5 ดอลต่อ square foot ก็คืออะไรคะ ก็แบบนี้เนาะแบบ 1 ฟุตเนาะ1ก็ต้องเป็น1 feet สิ1 feet คูณ1 feet หรือว่าเป็นแบบตารางอะนะคะ ไม่ใช่ตารางสี square มันเหมือนยังไงเวลาเราคิดพื้นที่เนี่ยมันก็ต้องเอามาคูณกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น square foot ก็คือแบบ feet มันคือแบบกำลังสองเอาไปยกกำลังสองก็คืออันนี้ก็คือ1คูณ1 square foot นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนแบบสมมุติอันนี้คือ wall ใหญ่ๆเนาะเขาก็จะคิดแล้วว่าแบบ ว่ามีกี่ square foot สมมุติอันนี้ 10 อันนี้ 10 ก็คือมีทั้งหมด 100 เนาะ อันนี้ก็คือค่าทาสีนะต่อ 1 square foot แล้วก็ A นะคะคือ length of each wall in feet A คือความยาวของ wall เนาะก็คือ อันนี้เอง ซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่ 10 เนาะ อันนี้แค่สมมุติให้ดูนะว่าเป็น 10 ที่จริงแล้วมันคือ A นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ส่วน H นะคะคือ height of wall นะคะ height of each wall ก็คือเลขนี้นั่นเองที่เมื่อกี้ก็สมมุติเฉยๆนะคะ แต่ว่าที่จริงมันคือ h แสดงว่า อะไรคะ แสดงว่าเขาบอกว่า เอ้ยเขาถามว่า customer นะคะ ask the painter to use a more expensive brand of paint ก็คือ ถ้าจะขอให้ คนที่เขามาทาสีเนี่ยใช้ expensive brand of paint ก็คือใช้ยี่ห้อสีนะคะที่มันแบบแพงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้ว which of factors in the expression will change ก็คือแล้วค่าไหนเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะคะ ตรงไหนเนี่ยค่าไหนมันจะเปลี่ยน แล้วเขาก็มี choice มาให้เราเนาะครบ 4 อันก็คือ K ก็คือ H A แล้วก็ K แล้วก็ N นะคะ อ่ะ วิธีการคิดแบบแรกนะคะ ก็คือ เขาบอกว่า use more expensive brand of paint เนาะแสดงว่า อะไรคะ แสดงว่ามันจะแพงขึ้นถูกไหม เงินนะคะ อันนี้เป็นนะคะสัญลักษณ์เงินเนาะ มันจะต้องแพงขึ้นถูกป่ะคะ แล้วเรามาดูกัน N เนี่ย หน่วยมันเป็นอะไรคะ หน่วยมันเป็น number of walls ก็คือผนังกี่ด้านเนาะ K หน่วยเป็นดอลลาร์ต่อ square foot ส่วน A เนี่ยหน่วยเป็นความยาวเนาะ หน่วยเป็น feet แล้วก็ H หน่วยก็เป็น feet เหมือนกัน ถ้าจะคิดว่า แบบอันนี้เป็นดอลลาร์นะคะ เปลี่ยนดอลลาร์ อันยังไงดี ก็คือหน่วยเนี่ยเป็น number of walls แล้วก็หน่วยเป็นดอลลาร์ต่อ square foot อันนี้หน่วยเป็น feet อันนี้หน่วยเป็น feet นะคะ 4 ตัวคูณกันเนาะ N K A H ซึ่งเขาจะเปลี่ยนอะไรคะ เขาจะเปลี่ยน อันที่เป็นหน่วยดอลลาร์ให้แพงขึ้นถูกไหม เพราะว่า จากเดิมสมมุติมัน 10 ดอลอย่างเงี้ยเขาจะเปลี่ยนให้เป็น 15 ดอลเนี่ย ก็แสดงว่าอันที่เป็นหน่วยดอลลาร์ต้องแพงขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งอันที่เป็นหน่วยดอลลาร์เนี่ยก็มีอันเดียวนะ มีแบบ choice เดียวนะที่ถูกต้องก็คืออะไรเอ่ยที่เป็นหน่วยดอลลาร์ ก็คือตัว K นะคะ ถูกต้องไหมทุกคน เพราะว่า อ่ะ ทุกคนลองเดานะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นความยาวกับความสูงเนี่ยน่าจะตัดก่อนเลยเนาะ เพราะว่า ไม่น่าเกี่ยวเนาะ ไม่ว่าจะใช้แบรนด์ไหนเนี่ย ความยาวความสูงของผนังก็เท่าเดิมนะคะ ส่วนอันนี้ที่จริงแล้วนะคะ ก็เข้าใจได้ง่ายๆเลยนะว่าผนังมีกี่ด้าน ไม่ว่าจะทาสีแบบไหนจำนวนผนังแบบกี่ด้านกี่ด้านก็ต้องเท่าเดิมเนาะ ก็เหลือแค่ตัว K นะคะที่เป็น constant with unit of dollars per square foot นะคะ ก็คือเป็นค่าคงที่เป็นเลขเลขอะไรก็ได้นะคะ ตอนแรกอาจจะใช้สียี่ห้อ A นะ ก็อาจจะแค่10 ดอลนะต่อ square foot ตัวนี้ก็จะเป็นเลข 10 ถูกไหมคะ K ก็จะถูกแทนด้วยเลข 10 แต่หลังจากนั้นไม่เอานะคะ อยากใช้แบบยี่ห้อ B เนาะ ก็จะเป็นกลายเป็นอาจจะกลายเป็นแบบ 15 นะคะ units 15 ดอลนะคะ ต่อ square foot เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็คำตอบนะคะก็คือ K เนาะ เพราะว่า อาจจะตัด choice เนาะจากความเข้าใจง่ายๆ หรือว่าดูหน่วยก็ได้นะคะว่าถ้าดอลลาร์อันนี้ดอลลาร์ขึ้น อันนี้ก็เป็นดอลลาร์อันเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นค่า K เนี่ยจะต้องเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อ 1 ตอบ C cat นะคะ เรามาฝนกันเหมือนเดิมเนาะ ฝึกฝนคำตอบบ่อยๆนะคะ เพื่อความ รวดเร็วเนาะ จะช่วยเราได้เยอะมากๆเลย ข้อ 1 ตอบ C cat ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้ดีก็ดูวนไป ไอติมรสใหม่ต้องวนไปชิม โห เยอะแยะเลย